นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำภิกษุสามเณรและผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับ นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระศรีครับ
แล้วก็เชิญนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกัน
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo.
นะครับ และจะเรียนเชิญท่านนายแพทย์กิติพงษ์ ทิพย์วิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงสาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ เชิญครับ
ด้วยประเทศไทยมีนโยบายการดูแลสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มและก็ทุกช่วงวัย รวมถึงการดูแลสุขภาพพระภิกษุ ซึ่งระบบการดูแลสุขภาพพระภิกษุที่เป็นรูปธรรมเด่นชัดก็คือ ธรรมนูญสุขภาพพระภิกษุแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ซึ่งปัจจุบันวัดและสำนักสงฆ์ในอำเภอเวียงสามีจำนวน 100 แห่ง โรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวน 2 แห่ง จากการตรวจสุขภาพพระภิกษุและสามเณรจำนวน 274 รูป พบว่ากลุ่มป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 43 รูป คิดเป็นร้อยละ 15.70 กลุ่มเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 40 รูป คิดเป็นร้อยละ 14.60 และพระสงฆ์อายุ 60 ปีขึ้นไป มีภาวะถดถอยจำนวน 6 รูป พระภิกษุป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังส่วนใหญ่ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดและหัวใจ และไขมันในเลือดสูง พระภิกษุที่เจ็บป่วยในวัดหรือต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เมื่อวางแผนให้กลับวัด พระภิกษุส่วนใหญ่ต้องดูแลกันเอง โดยเฉพาะพระภิกษุอื่นๆ ในวัด มักไม่มีบุคคลใกล้ชิดที่คอยดูแล รวมถึงญาติผู้หญิงไม่สามารถเข้ามาดูแลได้ ดังนั้นโรงพยาบาลเวียงสา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงสา ได้จัดทำโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัด 1 วัด 1 รูป อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ปี 2568 มีกิจกรรมถวายความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาลเบื้องต้น รวมถึงฝึกปฏิบัติทักษะการส่งเสริมสุขภาพและพยาบาลเบื้องต้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พระบริบาลภิกษุไข้ได้นำความรู้ไปให้บริการดูแลแก่พระภิกษุที่อาพาธ และเพื่อให้พระภิกษุสามเณรมีองค์ความรู้ในการสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รวมถึงมีความรู้ในการบริบาลพระภิกษุไข้และประชาชนที่มาวัด โดยมีพระภิกษุทุกวัดและสามเณรโรงเรียนปริยัติธรรมวัดบุญยืน โรงเรียนปริยัติธรรมศาสนาพิพัฒน์วัดเมืองราม เข้าร่วมอบรมประมาณ 150 รูป บัดนี้ ถึงเวลาเหมาะสมสมควรขอเรียนเชิญท่านบรรทูลสุนทรสมบัติในอำเภอเวียงสาได้เปิดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัด1วัด1รูปอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านปี 2568 ครับผม
นมัสการพระศรีวชิรเวทีพระเจ้าคณะอำเภอเวียงสาพระกีฬานุปัฏฐาเถรานุเถระรูป พระภิกษุพระสามเณรครับ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงสาเจ้าหน้าที่ทุกท่านและผู้เข้าการอบรม ทุกท่านครับ จากที่ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ กล่าวครับว่า ใน สภาวะเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และสถานการณ์ต่างๆของประเทศไทยเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไป เป็นอย่างมากนะครับซึ่ง เป็นปัจจัย ที่สำคัญ กระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไปรวมทั้ง พระภิกษุและสามเณรนะครับไม่ว่า จะเป็นเรื่อง อาหารอากาศ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มีการ เปลี่ยนแปลงมีโรคอุบัติใหม่ต่างๆเนี่ยทำให้การเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย เป็นกันมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญพระภิกษุสามเณรเนี่ย ไม่มีผู้ดูแล คอย ดูแลต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับ ทำให้พระภิกษุสามเณรไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง นะครับซึ่ง การส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยตามหลักพระธรรมวินัยเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพระภิกษุ สามเณร ดีขึ้นนะครับภายใต้ธรรมนูญสุขภาพพระภิกษุแห่งชาติพุทธศักราช 2560 ได้กำหนดข้อตกลงที่เป็นเจตจำนงร่วมกันของ พระภิกษุชุมชนสังคมและหน่วยงาน ที่เป็นภาคีทุกภาคส่วน เพื่อใช้เป็นกรอบในการส่งเสริมสุขภาพพระภิกษุทั่วประเทศนะครับโดยมีเป้าหมายส่งเสริมให้ พระภิกษุสามเณรเนี่ยดูแลตนเองตามหลักพระธรรมวินัยส่งเสริมให้ ชุมชนและสังคม ดูแลพระภิกษุสามเณรได้อย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยและส่งเสริมบทบาทของพระภิกษุในการเป็นผู้นำสร้างสุขภาวะของชุมชนและสังคม ซึ่งการให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ ของพระภิกษุในสังคมไทยเนี่ยปรากฏเพิ่มขึ้นเป็น ตามลำดับ นะครับโดยเฉพาะ เห็นที่การ โรคที่เกิดจาก อาหารที่ ญาติโยมหรือคณะศรัทธาได้นำมาถวายนะ หลาย คณะศรัทธาก็ อยากจะให้ พระภิกษุสามเณรได้ ถวายของที่ดีนะครับตามศรัทธาของญาติโยม รวมถึงโรคต่างๆเนี่ยนะที่ทำให้ พระภิกษุสามเณรเนี่ย อาจจะมีอาการ บางอย่างนะครับเพราะว่าท่านคงไม่สามารถที่จะ ออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวได้เหมือนกับฆราวาส ทั่วๆไป นะครับต้องขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงสาได้จัดโครงการเนี่ยอบรมพระบริบาลภิกษุไทยประจำวัด หนึ่งวัดหนึ่งรูป รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ ดีมากที่จะ เป็นการให้พระภิกษุเนี่ยในการดูแลพระภิกษุด้วยกันเองเป็นการ เบื้องต้นนะครับ ทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ย ในระดับ เบื้องต้นเนี่ยเป็นการลดภาระหรือแบ่งเบา การดูแลของทาง โรงพยาบาลทางบุคลากรทางด้าน สาธารณสุขอีกทั้งรวมกันทั้งเป็นการที่จะให้พระภิกษุ ทุกรูปสามเณร มีการดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างดี ยิ่งขึ้นนะครับก็ขอ กราบขอบคุณนะครับพระเดชพระคุณพระศรีวชิรเวทีและเจ้าคณะอำเภอเวียงสา พระชิรานุปัฏฐากที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องสถานที่และเมตตาประสานพระภิกษุสามเณรเข้ารับการอบรม และขอขอบคุณทาง ทีมงานและวิทยากร บุคลากรด้านสาธารณสุขทุกท่านนะครับที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบสาธารณสุข ดูแลสุขภาพพระภิกษุสามเณร เพื่อให้มีองค์ความรู้และทักษะในการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรครวมถึงมีความรู้ทักษะในการบริการบริบาลพระภิกษุไข้ ตลอดจนถึง ประชาชนที่มา ที่วัด ทุกวัดด้วยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับขอ เปิดโครงการ พระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปณ บัดนี้ครับขอกราบขอบคุณครับขอกราบนมัสการครับ
ผมขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระศรีวชิระเวทีเจ้าคณะอำเภอเวียงสา เจ้าอาวาสวัดบุญญาพารามหลวงตลอดถึง ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระคณะพระคณะสังฆาธิการและก็ น้องเณรสามเณรผู้เข้าร่วมรับฟังอบรมตลอดถึงขอเจริญพรท่านนายอำเภอ บรรทุนสุนทรสมบัตินายอำเภอเวียงสาพร้อมด้วยผอ.โรงพยาบาลเวียงสาเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะวันนี้อาตมาภาพพระมหาปฏิอากาศสีโปประธานพระกีฬานุปถาจังหวัดน่าน ก็ถือโอกาสนี้ใช้เวลานี้ไม่เยอะแล้วก็ถือว่าจะได้เป็นตัวแทนของ ทีมงาน พระกีฬานุปถากในจังหวัดน่าน โดยเน้นของอำเภอเวียงสาซึ่งเป็นคณะสงฆ์ ซึ่งตลอดที่ผ่านมาในการขับเคลื่อนทำงานของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติโดย จุดศูนย์กลางของวัดบุญยืนก็คือกุฏิชีวาภิบาลสถานชีวาภิบาลโดยมีโครงสร้างและคณะกรรมการการขับเคลื่อนงานของเครือข่ายโดยของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเวียงสา แล้วก็รพ.สต.แล้วก็อสม.ตลอดถึง พระกีฬานุปถากระดับตำบลระดับวัดที่เคยอบรมแล้วก็เคยร่วมงานมาในตัวของอาตมาภาพและก็ผมซึ่งได้สนองงานในเรื่องของสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ตามธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติก็คือเรื่องของการสนองเรื่องของดูแลพระสงฆ์อาพาธ ซึ่งตลอดที่ผ่านมาใน 7-8 ปีนะ ก็ถือว่าทำงานไม่ใช่ทำงานคนเดียว ทำงานด้วยการรับความอุปถัมภ์ดูแลนะ วันนี้ก็จะมาขอเป็นตัวแทนนะ ได้ กล่าวความยินดี แล้วก็เชิดชูเกียรติกับบุคลากรของโรงพยาบาลเวียงสา ซึ่งถือเป็นมงคลอย่างยิ่งนะที่พระเณรเราได้รับความดูแลจากทีมเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะ มาดูแลสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติตั้งแต่โควิดมาตลอดถึงก่อนโควิดนะซึ่งเป็นห้องเล็กๆทำงานกันแบบง่ายๆนะ ดูแลเชื่อมโยงลิงก์กับข้อมูลโรงพยาบาล วันนี้ก็ได้ข่าวดีนะ ซึ่งประกาศมาเยอะเลยในเฟซในอะไรนะ ก็ขอประกาศในความดีของ รางวัลดีเด่นนะกับคุณหมอ เวนิกาโนทาหรือหมอก้อยนะหมอก้อยนี่ตลอดถึงทีมงาน ซึ่งได้รับรางวัล หลายรางวัลนะแต่เอารางวัลระดับประเทศก่อนนะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ คือได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งบุคลากร สาธารณสุขดีเด่นแล้วก็คนดีศรีปฐมภูมิระดับประเทศ อันนี้ก็ขอ ให้ลูกเณรลูกพระและตลอดถึงคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับขออนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะครับเพื่อเป็นการยินดีและก็ มุทิตา ในความเป็น ความภาคภูมิใจของอำเภอเวียงสา แล้วก็จากนั้นก็จะได้เมตตาพระอาจารย์ท่านมอบของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลเป็นลำดับต่อไปและท่านพระอาจารย์ท่านจะได้ปรารภต่อไปก็ขอ
ครับสาธุพร้อมกันสามครั้งครับสาธุ สาธุ สาธุ
ขอเจริญพรคุณหมอ วิธีการดูทางหมอก้อยรับของที่ ระลึกของ ในนามคณะสงฆ์โดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระศรีวชิระเวทีพระอาจารย์ท่านเมตตาให้หลวงพ่อพระยืนนะจะได้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพดี ก็ถือว่าได้รับความดูแลในการดูแลเรื่องสุขภาพมาโดยตลอดเจ็บป่วยเป็นไข้ เป็นทีมงาน ของโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าดูแลทั้งทุกอย่างตลอดถึงหลายๆท่านนะที่ดูแลทีมงาน ให้ความรู้เรื่องของสุขภาพมาโดยตลอดนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณในนามคณะสงฆ์ แล้วก็ ที่ได้ดูแล ข้างในไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> ให้หมอก้อยรับก่อนหมอก้อยรับพระพุทธรูปก่อน สาธุ โอกาสนี้ขออาราธนาพระเดชคุณพระอาจารย์ท่าน ถ่ายรูปกันครับท่านเชิญท่านนายอำเภอด้วยนะเป็นสักขีพยาน เป็นมงคลอย่างยิ่งนะเรามีหมอดี หมอดีก็คือพี่เลี้ยงดีนะฮะโรงเรียนก็
ผมคงไม่ใช้เวลามากนะครับก็ในเบื้องต้นนั้นในนามของ เจ้าของสถานที่ก็ขอยินดีถวายการต้อนรับ ทุกๆรูปและก็ขอเจริญพรต้อนรับทางท่านนายอำเภอเวียงสาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงสาและก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ได้มา อุปถัมภ์เรียกว่าเป็นการอุปถัมภ์บำรุงนะครับเพราะว่าทาง เรานี่ถึงแม้ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณร ก็อยู่ภายใต้ของเขาเรียกว่าอยู่ภายใต้โลกเนี่ยมันก็ต้องมีเมื่ออยู่ในภายใต้โลกมันก็ต้องมีโรคนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โดยเฉพาะพระสงฆ์เราเนี่ยผมก็จะเล่าประสบการณ์มาโดยเฉพาะเนี่ยพระสงฆ์เรานี่อย่างที่คุณหมอท่านพูดไปเนี่ยก็คือการ บริโภคนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับชีวิตของพระสงฆ์เราเนี่ย ทำไมถึงมีโรคอ้วนมีโรค เบาหวานมีโรคอะไรนี่มาเยอะเนี่ยทั้งที่พระสงฆ์นี่มีจำนวนน้อยใช่ไหมในประชากรเนี่ยแต่ว่า สถิติหรือเปอร์เซ็นต์นี้มีสูงครับทั้ง เบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจอะไรต่างๆนี่ เรื่องการบริโภคนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเบื้องต้นเลยครับเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ดังที่ ท่านพูดว่าเราอยู่ด้วยศรัทธาเนี่ย เราจะไปสั่งว่าโยมให้ทำอันนี้มาให้นะอาตมาไม่ฉันอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ครับเราก็รู้อยู่นะภิกษุสามเณรเนี่ย เราจะสั่งอะไรก็ได้ไม่ได้สั่งได้เหมือนกับเซเว่นนะ ในปัจจุบันนี้ถ้าต้องการอะไรก็สั่งสิ่งของได้แต่ว่าถ้าญาติโยมมันนั้นเป็นการซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นญาติโยมเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่ว่าเราสามารถพูดเป็นกลางๆว่า เราไม่ได้เจาะจงว่าการทำภัตตาหารให้ พระสงฆ์นี่ก็พยายามอย่าให้มีรสเผ็ดรสเค็มนี่เป็นเบื้องต้นเนี่ยนี่ผมการปฏิบัตินี่ผม จะปฏิบัติส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องประโยชน์ว่าเราไม่ต้องไปติดรสในรสอาหารนะครับ เวลาญาติโยมทำมาเนี่ยผมจะไม่มีการเติมน้ำปลาหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ แม้แต่ไปฉันก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยผมจะไม่ปรุงนะมีหลายๆรูปท่านบอกไม่ต้องปรุง เราไปฉันนี่ผมจะไม่ปรุงเครื่องปรุงทั้งหลาย บางทีนี่ <coughs> ที่เป็นเขาทำมาเป็นน้ำส้มหรือสายชูเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆรูปที่แพ้เนี่ยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฉันแล้วน้ำส้มที่เขาดองพริกอะไรเนี่ย เวลาฉันเข้าไปในท่านที่มีปฏิกิริยานี่จะไปเลยครับท้องไส้เนี่ย ไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมจะถือคติไปที่ไหนโยมปรุงอะไรมาผมจะไม่เติมนะครับคือโยมปรุงมาแล้วถือว่า ฉันตามที่โยมปรุงมาแต่ถ้าตรงไหนมันแสลงโลกเรารู้สึกเค็มๆแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็เว้นฉันอย่างอื่นวันก่อนครับได้มีโอกาสเดินทางไป โปรดศรัทธาญาติโยมที่จังหวัดสงขลานะครับ ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในเบื้องต้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้รู้เป็นหลักเบื้องต้นไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ โอกาสให้ ทางเจ้าหน้าที่ท่านได้แนะนำนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับการดูแลสุขภาพส่วนตัวด้วยดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ในวัดด้วยนะครับวันนี้ก็ขออาราธนาครับให้อยู่กันจนครบนะครับผมก็อยากเขาก็ออกมาดูแลในการที่ พวกเราได้เข้ามาร่วมอบรมกันในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็ขออนุโมทนาขอ แต่ในเบื้องต้นเมื่อกี้ก็ขออนุโมทนานะ ทางเราก็รู้จักกันในนามของคุณหมอก้อยนะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะที่ท่านได้นำชื่อเสียงนำมาสู่เวียงสาโรงพยาบาลเวียงสานะครับคณะผู้ร่วมปฏิบัติงานก็ถือว่าเป็นทั้งอุบาสิกานะเป็นทั้งขยมวัดนะ เป็นทุกอย่างที่มาช่วยดูแลพระสงฆ์ส่วนใหญ่ก็เจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็มีความคุ้นเคยพระสงฆ์อยู่แล้วนะเพราะว่าท่านก็ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เป็นประจำอันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยง ซึ่งกันและกันก็ขออนุโมทนาในโครงการในวันนี้นะขอให้การโครงการในวันนี้ดำเนินด้วยความเรียบร้อยและก็ขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปนะครับที่เห็นความสำคัญในการดูแลรักษาพยาบาลในเบื้องต้นนะครับเพื่อเราจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาในการดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดต่อไปนะครับก็ขออนุโมทนากับท่านนายอำเภอเวียงสาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงสาและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการ ช่วยดูแลพระสงฆ์นะครับมาตลอดก็ขออนุโมทนา ขอบพระคุณและก็ขออนุโมทนาขอบคุณในเบื้องต้นนะครับขอเจริญพรและขออนุโมทนา
มาเข้าซีน เข้าไปตรงนี้
ช่วยกันเนี่ย โดยคน จริงๆ
ไม่ได้ซื้อสักบาท
ไม่ได้ไม่ได้เสียตังค์เลย
มีเครือข่าย แล้วก็ไปบริจาคที่อื่นด้วยค่ะ อาจารย์ได้
เราได้ดูแลตรงนี้ แล้วก็แบ่งปันไปให้กับชุมชน กับหน่วยงานของพระ หน่วยของเครือข่าย เราจะขยายไปทั้ง 15 อำเภอ เป็นเขาฮ้องว่าเป็นเตียง เป็น
เรามีแพทย์เป็นสหสาขาวิชาชีพ มีคุณหมอเวชศาสตร์ครอบครัว มีเภสัช มีนักกายภาพบำบัด มีพยาบาล ซึ่งพยาบาลนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น care manager เป็นผู้จัดการระบบอะค่ะ ว่าใช้คำนี้ ต้องผ่านการอบรมนะคะ ที่ผ่านการอบรม เขาผ่านการอบรมในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ค่ะ
เราก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำตามกำลัง แต่ว่าเน้นเรื่องดูแลพระ เกื้อกูลพระ แต่ว่าพระที่ป่วยหนักๆ นี่เขาไม่มา อย่างวัดปงนี่ก็เปิ้นก็ดูแล